Hello สวัสดีทุกชีวิตครับ คุณผู้ชมครับ วันนี้ผม Mr.morgan มาอยู่กับมือกีตาร์ตัวน้อยของเรา ชื่อน้องอะไรจ๊ะ
ชื่อน้องนาย
น้องนาย น้องนายอายุเท่าไหร่เอ่ย
อายุ9 ขวบ
9 ขวบ 9 ขวบนี่เรียนอยู่ปไหนเนี่ย
อยู่ป.4
ป.4 เล่นกีตาร์มานานหรือยังคะ
เล่นมา2 ปีแล้ว
2 ปี แล้วเรามือเราเล็กมากเลยเราจับได้เหรอเนี่ย ไหนลองเล่นให้พี่มอร์แกนฟังหน่อยสิ อ่ะเดี๋ยวนะ นี่เราไม่เล่นเหมือนชาวบ้านเขาเลยเนี่ย คุณผู้ชมครับนี่คือการเล่นเขาเรียกอะไรรู้ไหมเนี่ย แบบอะไร
แบบฟิงเกอร์สไตล์
Finger Style อ้าว จัดไป โอ้โห เป็นไงล่ะ โอ้ย ผมนี่นั่งฟังเพลินเลยคุณผู้ชม <laughs> นี่ฝึกมา2 ปี คนอื่นเขาเล่นกันอย่างนี้ แต่น้องนายเขาเล่นอย่างนี้ตบเป็นใหญ่เลยเนี่ย ใครเป็นคนสอนให้คะเนี่ย
ครูมังกร
ครูมังกร ครูมังกรสอนให้แล้วเราต้องมา ตบอย่างนี้นะฮะ นี่กีตาร์ที่จะเล่นแบบนี้ได้กีตาร์ทั่วไปไหมเนี่ย นี่กีตาร์ของเราไหม ไม่ใช่ใช่ไหม นี่เป็นของ นี่ RAYguitar ก็อยู่นี่ครับคุณผู้ชม วันนี้เรามาเล่นคอนเสิร์ตที่นี่ด้วยใช่ไหมเนี่ย นะ ตอนที่ฝึกหัดเล่นกีตาร์เนี่ย เราเล่นแบบนี้เลยไหม เอาเล่นยังไงตอนที่ฝึกหัดเล่น เล่นเป็นเพลงตีคอร์ดเหมือนทั่วไปไหม เล่นได้ไหมอย่างนั้นเล่นได้ไหม ไหนลองเล่นให้ดูหน่อยสิ ไม่ได้แล้ว
มันตั้งสาย
อ๋อเพราะว่าคุณผู้ชมครับนี่คือเราตั้งสายแบบ open ใช่ไหมเขาเรียกสายเปิดอันนี้นี่ถ้าเราตีคอร์ดอย่างนี้เป็นคอร์ดอะไรรู้ไหม อ๋อ D ใช่ไหม แล้วเราก็มาตบมาจิ้มโอ้โห ประสาทสัมผัสยอดเยี่ยมมากฮะ น้องนายเนี่ยตอนนี้ ไปออกคอนเสิร์ตบ่อยไหมเนี่ย บ่อยเลย แล้วอย่างนี้เนี่ยเราก็กลายเป็นศิลปินได้ข่าวว่า ไปแข่งขันมาด้วย แข่งขันงานอะไรเอ่ย
Overdrive Acoustic
Overdrive Acoustic แล้วเราเป็นไงบ้าง
เข้ารอบ
เข้ารอบ
รองชนะ
นี่เด็กตัวขนาดนี้นะเราไปแข่งเป็นประเภทอะไรบุคคลทั่วไปหรือเด็กนักเรียนหรือ
ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่เลยนะ นี่ไปแข่งกับรุ่นใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะโอ้โห ไม่ธรรมดาแล้วเข้ารอบด้วยคุณผู้ชมครับนี่คือน้องนายที่ได้ฝึกฝนมาคุณผู้ชมครับกีตาร์ทั่วไปเนี่ยเขาตั้งสายเปิดแล้วก็สามารถเล่นดนตรี ที่เด็กขนาดนี้ผมว่ายากแหละครับที่สามารถจะเล่นได้ขนาดนี้น้องนายคิดว่าอนาคตโตขึ้นมากกว่านี้ จะเป็นศิลปินไหมหรือว่าคิดไว้ไหม คิดไว้เหรอ งั้นเรามาออกคอนเสิร์ตร่วมกันไหม อ่ะสักหน่อยไหมเอาเลย คุณผู้ชมครับนี่คือความสามารถของเด็กอายุ9 ขวบน้องนายครับ วันนี้เราได้คุยกันและเราจะแจมด้วยกัน ขอบคุณทุกชีวิตครับขอบคุณเลกีตาร์ด้วยนะฮะที่เอื้อเฟื้อกีตาร์มาสวยๆนะครับ ตัวนี้ต้องวางอย่างนี้
จากเนื้อไม้ ตอนนี้ค่ะมีโอกาสในเรื่องของไม้ที่จะมาพูดคุยกันและจะเล่นดนตรีให้ฟังแบบสดๆด้วยและที่นี้เรามีกิจกรรมนาทีทองนะคะกับสินค้าหลากหลายคือโปรโมชั่นขายในโลกที่ก็จะมีนะคะ สินค้าใน ก็ต่างราคาปกตินะคะเป็นการรวมได้เลยหรือจะเป็นกล่องสุ่มนะคะ299 บาทก็ยังมาซื้อได้ไม่ว่าจะรวบรวมสินค้าจากชุมชนจะเป็นอาหารจะเป็นเสื้อผ้านะคะของใช้ต่างๆมากมายเลยให้คุณได้ซื้อในราคาแบบยกกล่องเพราะว่าปกติเนี่ยราคามันไปซื้อที่อื่น400-500 600แล้วแต่นะแต่ว่าวันนี้เราจัดมาเป็นกล่องนี้นะคะลดแบบโปรโมชั่นแบบจุกๆไปเลย 299 บาทต้องบอกว่าของในกล่องเนี่ยคุ้มกว่านะคะราคาที่คุณจ่ายอีกนะแล้วก็ได้อุดหนุนชุมชนด้วยรวมไปถึงเรามีกิจกรรมต่างๆมากมายปกติคุณจะต้องซื้อครบ 50 บาทจะได้รับสแตมป์1ดวงนะคะและถ้าสะสมครบ 20 ดวงได้รับเสื้อ กระเป๋าได้แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวขอวิ่งก่อนนะคะวิ่งก่อนเลยนะจ๊ะเพราะว่าตอนนี้เรามีโปรโมชั่นจากกล่องสุ่มจ้าไม่ต้องไปแลกของให้เสียเวลาใดๆทั้งสิ้นนะคะมาตอนนี้กล่องสุ่ม 299 บาท
ขอบคุณมากจ้า เย้
299 บาทนะคะสำหรับเสื้อหรือกระเป๋าเด้อ
สวัสดีจ้า บ๊ายบายกล้องหน่อย
มาตอนนี้